คุณปู่ยามาโตะวิธีทำลายเก้าสิบหกอิโทคาโช บึ้ม อูริวนะฮะยิงคริด้วยตัวหลังหายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อิโชคาโช หายไปซะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลองทีม combo ปู่ยามาโมโตะเกนริวไซกับอูริวตัวละครระดับ เอส อาร์ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็น BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายและถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay กลับมาต่อนะครับเราก็มาดูข้อมูลของตัวละครคุณปู่ยามาโมโตะเกนริวไซณปัจจุบันผมก็อัปเกรดขึ้นสู่ ห้า ดาวแล้วใช่ไหมครับ พลังโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้า พื้นฐานอุปกรณ์ผมทำไปที่ สาม ดาวปลุกตื่นอาวุธ หนึ่ง ขั้นเท่านั้น ชุดก็เป็นสีม่วงบวกสี่นะครับ สมุดก็เป็นสีม่วงบวกสี่แล้วก็ปลุกตื่นสมุดไป หนึ่ง ครั้ง การปลุกตื่นสมุดเนี่ยจะบวกพลังโจมตี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์และตาบวกสี่ปลุกตื่นไปเช่นกันแต่การปลุกตาจะบวก เอส พี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนพันธนาการของตัวละครก็จะเป็นสีฟ้าทั้งหมด ปลดล็อกแล้วไป หก ช่องด้วยกัน ช่องแรกศิษย์อาจารย์จะบวก Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่องที่ สอง หน่วยที่ หนึ่ง จะบวก Attack อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่องที่สามเนี่ยยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีไอเซนซูซูเกะ ช่องที่ สี่ เราต้องปลดล็อกพันธนาการไปก่อน ห้า ช่อง ช่องที่ หนึ่ง ทางด้านขวาริวจินชกะเลเวลหนึ่ง ช่องที่สองเนี่ยอยากปลดล็อกมากเลยนะครับ แต่หินปลุกตื่นไม่พอนะ หินแก่นแท้ ช่องที่ สามตำราลับฮาคุดะเลเวลหนึ่ง ช่องที่ สี่ ทางด้านขวานะครับเปลวไฟสีแดงนี่ก็คือพันธนาการของตัวละครทำให้มีค่า Attack สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ค่าพลังป้องกัน หกพันห้าร้อยหกสิบหก เอส พี หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าสิบหก เลเวลของตัวละครเลเวลหกสิบเอ็ด คุณภาพสีม่วงบวกสี่อัปเกรดดาวแน่นอน ห้า ดาวนะครับ และเลเวล skill เลเวล หกสิบเอ็ด เต็มเท่าตัวละคร skill combo โจคาคุเอนโงยามาโมโตะเกนริวไซชิงเงคุนิสร้าง damage ใส่ศัตรูแบบเดียว มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun ต่อเนื่อง หนึ่ง รอบ และสร้าง damage เพิ่มเติมใส่ตัวละครสาย def หกสิบเปอร์เซ็นต์สถานะ stun ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ส่วน skill ท่าไม้ตาย วิธีทำลายที่ เก้าสิบหกอินโทคาโช ยามาโมโตะเกนริวไซชิงเงคุนิสร้างความเสียหายศัตรูทั้งหมดเอาให้เป้าหมายติดสถานะเผาไหม้ต่อเนื่อง สอง รอบ และเป้าหมายแต่ละตัวนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดค่า fury ลง สามร้อย แต้ม อีกทั้งก็ยังมีโอกาสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ฮะทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun หลังจากที่เราปลุกตื่นอาวุธโอกาสลด fury จากเดิม ยี่สิบ ก็จะเป็น สามสิบ และโอกาสทำให้ศัตรูติด stun ก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขอแค่อย่างน้อยๆนะฮะทำตัวละครให้ถึง สี่ ดาวเนี่ยมันจะดีมากๆเลยหรือถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นตัวละครหลักๆนะครับทำสามดาวไว้ก็ได้นะแต่ผมว่า สี่ ดาวน่าจะตอบโจทย์นะครับเพราะว่าหลังจากที่เราอัปเกรดถึง สี่ ดาว ก็จะปลดล็อก passive หลักครอบเพลิง เมื่อยามาโตะเกนริวไซชิงเงคุนิถูกโจมตี มีโอกาสทำให้ผู้โจมตีติดสถานะเผาไหม้ต่อเนื่องหนึ่งรอบ และก็เมื่อยามาโตะเกนริวไซชิงเงคุนิอยู่ในสนาม จะเพิ่มค่า hit effect ของตัวละครสายทักษะเพิ่มขึ้น ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ Hit Effect นี้นะครับก็คือเพิ่มผลของพวกโอกาสติด stun หรือพวกโอกาสติดป้ายของอย่างเช่นมัตสึโมโตะและงีคุอันนี้ก็จะทำให้มีโอกาสติดป้ายมากขึ้นแต่จะให้เฉพาะตัวละครสายทักษะเท่านั้นนะครับตัวละครสายอื่นๆเนี่ยไม่ได้นะส่วนผลของเผาไหม้นะครับเมื่อสิ้นสุดในแต่ละรอบจะได้รับ damage ที่เกี่ยวข้องกับ เอส พี สูงสุดอัตราเผาไหม้จะอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะและ damage เผาไหม้นะครับจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี สูงสุดซึ่งโดยพื้นฐานนะครับคุณปู่ยามาโตะเกนริวไซนี้เราสามารถเล่นเป็นตัวละครสาย sup ก็ได้หมายถึง sup damage นะครับทำให้ศัตรูติดสถานะ stun และก็สร้างพวกสถานะเผาไหม้จากท่าไม้ตายคือถ้า skill ท่าไม้ตายเนี่ยเขาทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้แน่นอนอยู่แล้วนะครับและส่วนถ้าเราอัปเกรดถึงห้าดาวได้นั้นเราก็จะได้อัตรา damage เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ใครมีปู่ยามาโตะเกนริวไซห้าดาวขึ้นไปแน่นอนนะฮะก็ควรที่จะต้องเล่นเป็นสาย damage ถึงจะตอบโจทย์ที่สุดจะโหดมากๆเลยนะครับส่วนพรสวรรค์ของเขาใน arena และศึกเคมบาจิจะอัพความแกร่งคิและอัพความแกร่งบล็อกของตัวละครทั้งหมด ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นผลเลเวลหนึ่งนะครับเลเวลห้าจะอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน soul ที่ใช้ในการต่อสู้สำหรับผมเนี่ยผมจะเล่นเป็นสาย damage นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็เลยจะใส่ soul ต่อสู้ทำลายผลของ soul นะครับก็จะบวก Attack ให้เราและเพิ่มอัตรา critical เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงอัตรา damage แปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครตัวเองซึ่งอันนี้เป็นผล soul สองดาวเท่านั้นนะครับและ soul ช่องที่สามเนี่ยผมใส่เป็น soul ทะยานฟ้าและส่วนตัวละครอูริวที่เราจะเอามาควบคู่กับคุณปู่ยามาโมโตะนี้นะครับผมก็ได้ทำการปลุกตื่นอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันเพื่อที่จะเอาผล skill พิรุณแสงอิชิดะอุริวสร้าง damage ใส่ฝ่ายศัตรูหนึ่งแถวฝ่ายตนแถวเดียวกันเพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill อื่นๆไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ซึ่งไม่มีผลกับคุณปู่ยามาโตะสักเท่าไหร่นะครับมีผลแค่ท่าไม้ตายเนี่ยแหละเพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราจะเอามาเข้าคู่ฉะนั้นเมื่อเห็นความสามารถของตัวละครแล้วนะครับการจัดทีมเนี่ยผมก็จะจัดทีมเป็นแบบนี้เราก็จะให้คุณปู่ยามาโตะนะครับอยู่แถวหลังตำแหน่งที่สองอูดิวเนี่ยต้องเปิด skill ก่อนก็เลยอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งทางฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวละครซันเงสึจะอยู่ตำแหน่งที่สามส่วนตัวละครอื่นๆก็เอามายืนเพิ่ม damage แบบปกติแต่ซึ่งคุจุกิเบียวคุยังผมเนี่ยยังไม่ระดับ ยู อาร์ ก็ยังไม่เพิ่ม damage เอามายืนเท่ๆนะครับเพื่อปล่อยเซมบงซากุระไปก่อนและกันก่อนที่เราจะไปลองต่อสู้ arena เราก็มาลองหยั่งเชิงกันก่อนดีกว่านะครับหวดไปวัดฝีมือ สตาร์โต อิชิดะอุริว ฟูเล attack นะครับพิรุณแสง โอกาสติดคีโคตรเยอะยังไม่ติดเลย คุณปู่ยามาโตะวิธีทำลายเก้าสิบหกอิโทคาโช บึ้ม หายไปสามตัวนะครับติด stun อีกหนึ่งตัวติดเผาไหม้ด้วยนะตัวละครที่เหลือนะครับ สันเงสึปาดเข้าไป แนวหลัง ตายไปอีกสอง แล้วก็เก็บเซมบงซากุระ เห็นไหมมายืนเท่ๆนะครับถึงแม้ยังไม่ได้ตัวละครระดับ ยู อาร์ ก็คอยเวลาได้อยู่ก็นั่นมานะฮะอันดับพลังลบสิบหกเขาก็มีคุณปู่ยามาโตะเกนเรวไซเช่นกันแต่เป็นสี่ดาวนะและใส่โตต่อสู้ท้องหักด้วยวัดดู speed มากกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ เพราะตัวละครคนอื่นยังไม่ถึงเลเวลหกสิบสองนะครับ อิทูคาโช บึ้มเข้าไป หายไหมล่ะติดคลีตัวเดียวนะครับแต่หายไปหนึ่งตัว ซันเงสึปาดไปอีกหนึ่ง skill หายไป ต่อด้วยสลักคิเคมปจิ ถ้าไม่ตายนะครับติดคลีตัวหน้าตัวหลังติดรีบอล แย่แล้วสิ อย่าให้ปู่ได้เปิดตามนะ <laughs> เรียบร้อยนะฮะคุณปู่ตายไปแล้ว ตีธรรมดาติดคลิก็แรง จบได้เหมือนกันแต่ยังไม่สะใจเลยงั้นมาต่อสู้ arena และกันนะครับเราก็จะจัดเป็นแบบนี้ใช้มายุริเนี่ยเปิด skill ก่อนอันดับแรกยังไงคุณปู่ยาโมโตะเกนริวไซก็มีสถานะเผาไหม้แล้วเจอพิษอีกสักหน่อยก็จะเป็นอะไรไป ทั้งพิษทั้งเผาไหม้ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ ปังเคย หนอนไปครับติดพิษหมดทุกตัว อูริวนะฮะยิงคริด้วยตัวหลังหายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อิโจคาโจ หายไปซะ ยาโมโตะกินเลย <laughs> คุณปู่คุณปู่ สลักคิก็ปาดไปหนึ่งดอกนะครับหายไปอีกสองตัว คุโรสกิอิจิโกะก็ได้ออกบ้างอยู่ สลักคิปาด skill เยอะ ฆ่าได้เอาใหญ่เลยนะ ปาบ ซันเงสึ ต้องให้เก็บสินะโอ้โหติดรีบอลเนี่ยครับ ไม่ตายด้วยเหรอ ยังอีกอือหือมาซึโมโตะชุดว่ายน้ำจะเกินไปแล้วนะถึกเกินลองวัดอีกสิครับกับทีมที่มีพลังมากกว่าแต่เขา speed น้อยกว่าเรานะสู้ด้วยทีมเดิมเลยช่วงนี้เราต้องเอา speed เข้าว่าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเลเวลหกสิบสองอ่ะเออเราเล่นสวนได้อยู่นะ มายุริติดพิษไปก่อนนะครับ อิชิดะไม่คลิเลย คุณปู่บอกเดี๋ยวเก็บเองอิโทคาโชไปวิธีทำลายก็สิบหก หายไปนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวสันงิสึปา skill ทำให้ตายไป หายไปอีกสองตัว คราวนี้ถึงที่คาซาราคิเคมบจิ ฟาดเข้าไปนะครับมาซึมาโต้แล้วไงนอนไปซะ ปิดฉากด้วยตัวละครเอกของเรานะครับเหลือคุโรสกิมายุริตัวหนึ่ง ยังยังไม่ตาย ดื้ออ๋อซาราคิลาด เอ็ม วี พี ไปแต่ damage หลักก็ยังเป็นคุณปู่ยามาโตะเคนเรวไซอยู่ดีนะครับคราวนี้เราก็มาลองสู้กับทีมตั้งรับกันดูบ้างเขาใช้เป็นตัวละครอุโรฮานะเลสึเคียวราคุซุนซุยพร้อมโยรุอิจิมีผลลด damage ของเต่าดำความแข็งแกร่งบล็อกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหวดไปดูซิ จะได้ลองรู้ดิครับต่อให้ลด damage ขนาดไหนความแรงเนี่ยจะเยอะสักเท่าไหร่ ติดผิดไปก่อน อูริวนะครับ แรงนะแต่ไม่คลิ ของยิงอยู่นี่วิธีที่ร้อยเก้าสิบหก อิโตะคาโช หายไปสองตัวนะฮะอย่างน้อย และซาราคิเคมปจิปาดเข้าไปอีกหายไปอีกสองตัว คราวนี้คุโรสกิอิจิโกะ skill เข้าไปครับ หนึ่งแสน damage ตัวเอกอยู่ที่ซันเงสึ จบไปแบบสวยๆ ป้าบ last shot ไปครับ เปิดก่อนมาเยอะแล้วเราลองเป็นฝ่ายเสียเปรียบเปิดหลังก่อนดูบ้างดีกว่าและพลังเราน้อยกว่าด้วยนะครับหวดไปซิอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยจะอึดถึกทนหรือเปล่านะ <laughs> สำหรับคุณปู่ยามาโตะเกนริวไซนะ โดนเขาเปิดก่อนนะครับถ้าไม่ตาย หายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงนะ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ อูริวนะครับติดมึนด้วย ซันเงสึปาดไปครับ ติดคลิด้วยนะโชคดีแต่ไม่ตาย สุยฟง last shot ไปฮะอูริว ยังยังไม่จบ combo เขาโอ้โหหายไปเลยฮะสามแสนแปด เราติดใบด้วย งานมาแล้วไง เฮ้ยเชอ ไม่ได้ลง skill เลยตายนั่นแหละครับอย่างที่เห็นณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไม่ได้เปิดก่อนนะครับยังไงเราก็เสียเปรียบเพราะว่าความสามารถของโซนที่สี่ยังไม่เปิดถ้าเปิดแล้วเราถึงจะสามารถเล่นเป็นทีมสวนได้ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึง part นี้ก็มาพามาชมยามาโตะเกนริวไซห้าดาว combo คู่กับอิชิดะอุริวห้าดาวซึ่งถ้าอุริวทำมากกว่านี้นะครับผมว่า combo มันก็น่าจะเพิ่มความโหดให้มากกว่านี้หน่อยแต่ยังไงสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับคุณปู่ยามาโตะสาย damage ก็น่าจะเป็นตัวละครตอบโจทย์ที่โหดสุดณปัจจุบันแนะนำให้ไปหาเล่นกันได้เลยนะครับถ้ามีตัวละครนี้มาให้เปิดอย่าลืมไปเปิดหากันด้วยนะยังไงสำหรับ part นี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์และถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้นะครับผมก็ได้ใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับสำหรับ part นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ